สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับแสดงเบ้าดำครับ
มาเด้อค่ะมาเด้อต้มหน่อไม้ คุณอาจจะแซ่บบ่หน่อไม้สดๆอยู่ก่อเขาค่ะต้มแล้วก็ต้องมีแจ่วกะปิผักลวกไข่เจียวนะคะพี่น้องทอดปลาเฮาเฮ็ดนะคะปลาแดดเดียวปลาสูตรค่ะ อันนี้ปลาโดค่ะซุมเฮาเฮ็ดใส่น้อยเฮาก็เอาไปไว้ขายเด้อพี่น้องนะ แล้วก็แหนมน้องยุทธค่ะแหนมนะคะแหนมหมูช่องอร่อยนัวเนี่ยพี่น้องแซ่บแซ่บซะเเอามาไว้กินตลอดเลยเนี่ยค่ะกัดกับบักพริก กับแก้มกับแห้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บก็กินกับข้าวพุ่นนะ กับแก้มเนี่ยสุดๆเลย มาค่ะมากินข้าวน้ำกันมื้อนี้กินข้าวสวยนะเธอเนาะ
ตักเลย
เนี่ยแต่ผู้มักนี่ผู้น้องคนมักข้าวแห้งๆ เขาเสิร์ฟกับมักข้าวฉ่ำๆแบบนี้นะ เวลาแม่หุงเนี่ยเขาจะใส่น้ำลายไปก่อนเขาเสิร์ฟน้ำมักกึ่งๆข้าวต้ม
เอามาครับ
มาได้อค่ะมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน แจ่วกับปีน่ะยังไม่เป็นแต่แซ่บแฮะ ตักออกจังหน่อยก็นะไม่เป็นแต่ล่นโพด ถ้วยใหญ่ๆกับบ่ใส่ โอ้ เขาประวัติเสียวเนี่ย
นี่ครับ
น้องใหม่ตุยๆ น้องใหม่ตุยๆ โอ้ ครับ
พอดีปะ
แหนมกัน อีกอย่าง ใส่ ออกแหนมกันพี่น้อง แหนมหมูแข็งติ๊กเลยของน้องยุทธ น้องแม่เตี้ยนค่ะ พูดน่ะ เบิ้ง เด้ง
นี่นะอันนี้นะ
ครับผม
พี่นอกกระสาเขาเลยเนาะ นี่นะ
เนี่ยครับ
พี่นอกกระสาเลยสนุกเนี่ย
ซุปแหนมเนี่ย สนังอื้อมาสิตัดอันยังก็กินแหนงบ่เนาะ ครับ ปลาสูตรก็เป็นปลาเนื้อดีอะ ลาบแซ่บ แต่ว่าปลาขาวน้ำที่เขาขายเหมือนพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อ กินได้ทั้งตัว ตัวน้อยๆ นะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่ตรงปก เวลาถ่ายรูป มันก็ทรงแบบนี้ค่ะ คือมันใหญ่ ได้จิ้มปลาตัวน้อยๆ กรอบๆ กินง่ายก็ยังสิ อันนี้มันส่วนนี้ก้างง่าย อันนั้นจะกรอบไปเลย แหนมแซ่บ ผสมแล้วเข้าแล้วดิ มันมีแหนม แหนมไปไกลๆ หรอกนะ แข็งดีเนี่ย แห้งใส่ตู้เย็นเด้อ ถ้ามันส้มแล้วใส่ตู้เย็นไว้น่ะ แห้งแน่น ครับ
ยำมาเลยบ่เนี่ย ไปยำนะ
ยำแหนมกับสั่งเนาะ มาเด้อกินข้าวไอ้ไทยอะ
เอาเลย ขอลากินแป๊บนึงนะ ได้อยู่บ่ ติดสะดุ้ง
ได้อยู่จ้ะ ให้มันคอให้มันแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่ง รอมันเท่าหนึ่งแม่ ก่อนมันก็เลยมาต้มกิน อันนี้คือแนวเข้ากันเนาะค่ะ แจ่วกะปิต้มหน่อไม้ เดี๋ยวปล่อยผมสิเลยอยู่ สิได้อยู่ประมาณ 5 นาที
อ้วนนะปลา ถอน
ปลาแซ่บปีนี้ ยามเนี่ย เขาไม่ประมาณมันเอิ้น หน่อไม้แซ่บ ใครได้กินก็จะติดใจ แต่ลางคนก็กินหน่อไม้บ่ค่อยได้เนาะ เพิ่นก็ปวดแข้ง ปวดขา เฮากินหยังได้อยู่ เฮาก็กิน สารนี่หยังก็ล่ะพี่น้องอยู่ใน สาวเสริมเอิ้นบ่ถืกจักอย่าง ก็เลยสิว่าแต่สารไซยาไนด์ ซึ่งเพิ่นสิพิสูจน์กันมาให้ปลูกกิน ไผ่หยังก็ ไผ่บงหวาน ว่าเอ๋ ถ้าไม่ได้อะไรกินบ้างพี่น้องจะไม่อยากนอนเลย มันงงแนว เพิ่นอีหยังก็บวบงู
บวบงู
ครับ
เห็นปะไปจิ้มมาสู่กลางอะไรมา บ่มีกลางเนาะทอด
มันก็จะอยู่ในตระกูลปลาขาวล่ะ ถ้าเราเฮ็ดปลาแดดเดียวแล้วมันก็กินได้หมด มันก็มีก้าง แต่คันทอดมันก็กรอบ น้ำมันจะทอดกัน มันสำคัญปอก กำลังขายดีพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสูตรเพิ่นดี เนี่ย สูตรแน่นเดียว ของน้องยุทธ ของไอ้แก้ว แห้งต้มแล้วมันใส่ตู้เย็นนะ แห้งมาก นี่ครับ มันแน่น แซ่บ เป็นนอแล้ว
ตักไปเลย
บ่
ไม่ตักไปหลาย ไม่ตักจะหลาย
มันก็จะไปเปิด ถ้างดอาหารก่อน 5 ทุ่ม ใครเยอะ เอากินตะเวนเยอะ บ่เป็นหยัง ว่าจะไปตรวจเบาหวานนะแม่ ค่าเลือด ค่าน้ำตาลของแม่มันบ่มี เพื่อเอาบังมาไว้นี่ตอนนั้นนี่ สองอันบ่
แม่น ถ้าขอสองอันน่ะ
<laughs> เฮ้ย ก็ได้ ปลาต้ม ต้มเต็มหม้อ เอามากินสองอัน อยู่บ้านจากมือกันพี่น้องเพราะว่าสิได้ หยังก็ ตัดงาไผ่ออกให้เพิ่น ตัดงาไผ่มันแห้งแล้วก็สุมเนาะ เพราะว่าสิได้เพิ่นสิเฮ็ดนาปัง มันไปอือข้าวโพด เห็นบ่เพิ่นเอิ้นว่าอือข้าว
อี อื้อเข้า
อือข้าว
ภาษาไทยไหม
อิหยังก็
ภาษาไทยปลูกข้าวอย่างนี้มั้ย ไปคุ้ม
คุมข้าวเกินไป อืม ครับ อืม มันไม่เหมือน อ๋อ แม่งกัน
มา
อะไรปะ
ว่า
อร่อยอร่อย ยำน้ำมันกับตาเข้าไปหาซ้ำเนี่ย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเมื่อกี้ป้าเนาะ
เบิดละ เดี๋ยวมันเป็นปลาแบบ มันเป็นยอมเป็นยอมเป็นยอมแบบ
ดูไปหาน้ำสวย แต่ว่าคนก็หาหลายซุมื้อ
เออมันเป็นอะไรอยู่ดิ
เพิ่นอันนั้น เพิ่นเอิ้นมาหยังครับ เพิ่นมาอยู่บ้าน บ้านซองเฮือนซันเนาะผู้ใดอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านมาอยู่บ้านบ้านเฮามันก็บ่มีหยังหา คันเฮามาหาของป่ามาขาย หรือว่า หาปูหาปลาดักหนวกดักหนู ขายปอขายปู
อืม
ไผปรับใช้ชีวิตได้ก็อยู่แบบอันหยังก็บ่เป็นหนี้เป็นสินก็ โอเคอะ ให้กินไปเล่นก็บ่เหลือเพราะวันบ่มีรายได้ ซุมื้อนี้
โอ้แซ่บนะครับ
คือสมมุติก็ยึดอาชีพค้าขายเป็นหลัก ครับ นี่มันเป็นแบบนั้นไหม
ผมจะเห็น นำจ้ำ
มันแซ่บ คอแห้งแซ่บ คอแห้งหวาน
โอ้ยแรงเลย
แต่ว่าบ้านเธอเพิ่นเอิ้นหยังก่อ หน่อหยังก่อ เฮา เพิ่นเอามาแกง หน่อหญ้า หน่อหญ้ากะเหลา มีคนแกงอยู่ แต่ว่ามันส้มซั่น เพิ่นว่า
โอ้ อิ่มแล้วเนี่ย
แซ่บเนาะ วิธีกินหน่อไม้แบบนั้น เห็นปะ ทอดไปเรื่อยมันเนาะ
หอม
แซ่บแฮงพี่น้อง
อิ่ม หนังติ๊ก
เมนูมันเข้ากันเนาะค่ะ ทอดปลา ไข่เจียว ต้มหน่อไม้ แจ่วกะปิ ผักลวก บัดนี้ โอ้ สุดยอดอีหลีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิ่มและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ